คิดทำลายสยามรพีมาตลอด
รู้ช้าไปแล้วค่ะคุณใหญ่ คุณน่ะทำตัวคุณเอง ถ้าวันที่คุณกลางกับชนตาย คุณมอบตำแหน่ง CEO ให้ฉัน เรื่องพวกนี้มันก็จะไม่เกิด
ฉันว่าฉันคิดถูกนะ ถ้าวันนั้นฉันมอบตำแหน่งให้เธอ วันนี้สยามรพีก็คงไม่เหลืออะไร
แล้ววันนี้ สยามแล้วพี่เหลืออะไรเหรอ
ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเหลือ แต่ที่แน่ๆ เธอไม่ได้อยู่เห็นมันแน่
คุณเรียกตำรวจมาจับฉันเลยเหรอ
ฉันควรจะเอาแกเข้าคุกตั้งนานแล้ว
ฉันทำมาขนาดเนี้ย ฉันไม่ยอมเข้าคุกหรอก
คุณตำรวจคะเชิญทางนี้ค่ะ คุณใหญ่
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.